โหจริงๆด้วย
ป๊า
ป้าซื้อไดโนเสาร์มาให้กัดเล่นเหรอ ใช่ไหมคะ
ใช่
กัดว่าพันธุ์อะไรทีเล็กไหม
ชีแด
อ่ะตีสิลูกขุดไปค่อยๆขุดไปเบาๆนะ
เก็บได้เร็ว
ยังไม่เสร็จเลยต้องเห็นทั้งตัวลูก ไหนดูชิ
ป๊า
เก็บออกสิปัดออก
ฮะ
ปัดออก
ออก
เอ้ยเก่งจังเลย น้องมาละ ปัดเอาลูกปัดเอา
เอา
ใจเย็นๆนะ
ป้ามาขุดมาสิ
ส่องดูสิเห็นกระดูกมันยังถ้าเห็นกระดูกต้องเบาๆนะ
ดูสิ ดูสิ ไม่มีกระดูก
อ๋อไม่มีก็ขุดไปเรื่อยๆเลยลูก ป้าว่าน่าจะเป็นหัวหรืออยู่หรือหางมันอยู่ทางนั้นน่ะ
ป้า หาง ไม่ใช่หัวใน